สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการดอนเจดีย์นิวนะครับพบกับผมนายจิติวัฒน์สอนใจ เริ่มต้นด้วยข่าวแรกนะครับ เป็นข่าวที่น่าสนใจมากก็คือการส่งเสริมสุขภาพช่องปากตามวิถีชีวิตใหม่ New Normal นะครับของโรงเรียนวัดดอนเจดีย์จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับชมได้เลยครับส่งต่อให้คุณกฤตนัทบัวบาน
ก็ต้องขอบคุณคุณจิติพัฒน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมนายกุลชนัทบัวบานนะครับ ได้รับหน้าที่เป็นนักข่าวสนามนะครับ ก็ปัญหาสุขภาพในช่องปากเด็กนะครับ ถือว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากเลยนะครับ ซึ่งจะได้เห็นว่าเด็กไทยมีอัตราการเกิดปัญหาสุขภาพช่องปากนะครับ เพิ่มสูงขึ้นนะครับ โรงเรียนวัดดอนเจดีย์และหน่วยงานต่างๆนะครับ ได้ขับเคลื่อนตามนโยบายโดยตรวจสอบสุขภาพฟันในโรงเรียนนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดฟันผุในเด็ก รวมทั้งให้สุขศึกษาเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของสุขภาพช่องปากแก่นักเรียนนะครับ ดังนั้นจึงได้จัดทำนวัตกรรมนะครับ เกมส่งเสริมสุขภาพช่องปากนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีการตระหนักในการดูแลสุขภาพช่องปากนะครับ และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากนะครับ อย่างถูกวิธี เพื่อเป็นแนวทางในการป้องกันฟันผุได้
เห็นไหมคะ แล้วก็สะสมคะแนนไปนะคะ ได้ไปแล้ว100 บาทนะคะ1ข้อนะคะ ข้อต่อไป นี่นะคะ มีเงินสะสม500 บาทนะ ข้อนี้นะ ถ้าเรียนตอบถูกนะคะ ข้อที่2คุณควรเปลี่ยนแปรงสีฟันบ่อยแค่ไหน ข้อไหนคะ ข้อนี้นะคะ เราเคยคุยกันมาแล้วเนาะ เราควรแปรงฟันบ่อยแค่ไหน 1 วันละครั้ง
ก็สัมภาษณ์คนแรกนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชิก้าครับ
อาหารที่โรงเรียนวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยครับ
แล้วมันมีกับข้าวอะไรบ้างครับ
ก็เป็นผัดกะเพราไข่ดาวครับ
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสุขภาพฟันเป็นไงบ้างครับ
ก็สุขภาพฟันแข็งแรงดีครับ
มีฟันผุไหมครับ
ไม่ครับ
ก็คนแรกผ่านไปด้วยดีนะครับขอบคุณครับ เนื่องจากการแปรงฟันเพื่อรักษาสุขภาพช่องปากและฟันแล้ว รู้หรือไม่ว่าอาหารก็เป็นส่วนเช่นกันครับ แล้วอาหารแบบไหนมีประโยชน์ต่อสุขภาพฟันเราบ้างนะ เนื่องจากผิวเคลือบฟันเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งแรงส่วนหนึ่งของร่างกายเรา เพราะฉะนั้นเราควรเพิ่มสารอาหารที่มีประโยชน์ โรงเรียนจึงไม่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มที่เสี่ยงต่อฟันผุ ได้แก่ ทอฟฟี่ น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ และจัดเมนูอาหารกลางวันนักเรียน ที่มีสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียนแต่ละช่วงวัย การดำเนินกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารในโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนได้มีการปรับปรุงและพัฒนากิจกรรม เพื่อรักษาสุขภาพปาก และสร้างเสริมพฤติกรรมด้านสุขภาพช่องปากที่ดีของนักเรียน การดำเนินกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวันในโรงเรียน รูปแบบใหม่จะทำเป็นอย่างไร ขอรับชมติดตามได้เลยครับ เริ่มจากการจัดเตรียมอุปกรณ์การแปรงฟันส่วนบุคคล เมื่อถึงเวลาแปรงฟันให้นักเรียนใส่หน้ากากอนามัยเดินต่อแถวออกจากห้องเรียน ไปล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่อย่างน้อย 20 วิ เมื่อเข้าประจำที่กันแล้ว ก็ไปแปรงฟันกันเลยครับ นักเรียนบีบยาสีฟันผสมฟลูออไรด์เต็มหน้าแปรง แปรงฟันอย่างถูกวิธีให้ทั่วทุกซี่ ทุกด้านอย่างน้อย 2 นาที การทำกิจกรรมแปรงฟันหลังอาหารกลางวันในโรงเรียนแบบ New Normal จะช่วยลดอาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นวิถีใหม่ของการแปรงฟันในโรงเรียนทำให้นักเรียนยังคงมีกิจกรรมแปรงฟันได้อย่างต่อเนื่อง และห่างไกลจากโควิด -19 ด้วยวิถีชีวิตใหม่ของการแปรงฟันในโรงเรียน